วิ่งงานให้ได้สองหมื่นต่อเดือน ถ้าไม่ถึงเลิกขับแล้วกลับไปทำงานประจำจ้า
วันที่แปดละบอกตรงโคตรทรมานตูดเลยวะยอดรวมทั้งหมดตอนนี้ สามพันหกร้อยสิบห้า บาทเปิดมางานแรกก็ได้งานไกลเลยแล้วก็โบซ้อนมาอีกสามสิบห้าบาทไปรับลูกค้ากัน เรียบร้อยส่งลูกค้าเสร็จบวกมาสามสิบห้าบาทงานที่สองโอ้โหฝนจะตกคือ <laughs> จากไรเดอร์ตอนนี้ผมแม่งเป็นนักสืบแล้ววะลูกค้าให้แอบขับรถตามแฟนบอกว่ากลัวแฟนไปหากิ๊กเหลือจะเชื่อแต่ขับไม่ไกลมากลูกค้าให้มาแปดสิบบาทได้อยู่ไปเถอะวะเรากลับไปเป็นไรเดอร์เหมือนเดิมดีกว่าวะแล้วงานก็เข้าโคตรไกลโคตรร้อนแล้วถามว่าไปไหม ไปจ้าลูกค้ารอแป๊บนึง แต่ก็ยังดีมีงานพากลับเข้าเมืองถึงจะไปรับไกลหน่อยไม่เป็นไรหกสิบเก้าบาทไปอย่าพาลูกค้าหมอบว่ะ วันนี้คนส่งพัสดุเยอะจัดได้มาอีกงานละลุย ช่วงนี้ที่เชียงใหม่บรรยากาศดีมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับเรียกใช้บริการได้ช่วงนี้ผมไส้แห้งแล้วแล้วฝนก็ตกพอฝนตกแล้วงานดีจัดเลยน้ำมันไม่ได้เติมจะหมดอยู่ละ